มันหลับลึกมากแล้วมันนอนไปเป็น <laughs> 10 ชั่วโมงอ่ะ ไม่เคยนอนยาวขนาดนี้มาก่อน รู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกดีตั้งแต่แบบวันแรกที่ได้นอน แล้วจือก็พูดได้เต็มปากเต็มคำเลยว่าแบบ recommend ค่ะ 10 เต็ม 10 ไปเลย
รุ่นแรกที่มีอยากจะขอแนะนำคุณจือค่ะ
ค่ะ
คือรุ่น Magni Stretch
อือหือ
ที่นอนหลังเนี้ยจะช่วยยืดแนวกระดูกสันหลัง ช่วยทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายเหมือนกับเวลาเราได้ stretching ค่ะ เวลานอนก็จะรู้สึกว่ากล้ามเนื้อถูกยืด เวลาตื่นขึ้นมาก็จะสดชื่นค่ะอยากให้คุณจือลองนอนค่ะอย่างตัวเนื้อผ้าเขาก็จะเป็นผ้า
โอ้ดีจัง เอา
Outlast นะคะเป็นเนื้อผ้าแบบเดียวกับที่ทำชุดนักบินอวกาศ
อือหือ อือหือ
ของนาซาค่ะ
อือหือ
ดังนั้นมันก็จะช่วยแบบระบายอากาศได้ดี ไม่กักเก็บอุณหภูมิค่ะ ต่อมารุ่นที่ 2 นะคะ รุ่นนี้จะชื่อ Toscana ค่ะ
อืม
รุ่นนี้เลยก็จะเป็นจุดเด่นในเรื่องของที่นอนออร์แกนิกค่ะ เพราะว่าได้รับการรับรองจาก GOTS นะคะ
มันไม่ได้แบบยวบอะไรอย่างนั้น
ใช่ค่ะ มันจะให้แบบว่าความนุ่มแน่นจุดเด่นเลยก็คือ Dual Core Technology ค่ะ คุณจือสามารถที่จะเลือกความนุ่มแน่นของที่นอนได้ภายในหลังเดียวกันค่ะคือสามารถที่จะถอด
อืม
cover ออกนะคะ แล้วก็ flip เลือกความ soft ความ firm ให้อยู่ในหลังเดียวกันได้
ว้าว
ตัวนี้นะคะรุ่น Memorabile ค่ะ จุดเด่นๆของมันเลยนะคะ ก็คือจะให้ความ firm ค่ะ รุ่นนี้ค่ะเขามี massage foam คือด้านบนเขาจะถูกดีไซน์มาเป็นแบบคลื่นค่ะ ดังนั้นก็จะช่วยผ่อนคลาย
ว้าว
แล้วก็จะช่วยให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้นค่ะ ตัวนี้ก็จะรองรับสรีระได้ดีด้วยเหมือนกัน แล้วก็ด้วยผ้าด้านบนนะคะ เป็นผ้าวิสโคสเขาทำมาจากเซลลูโลสของพืช จะช่วยขจัดความชื้นในเรื่องของการระบายอากาศอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ดี
อืม สบายอ่ะคือตอนแรกนึกว่าจะแบบบอกว่า firm แล้วมันจะแข็งต้องมาลองนอนเองอ่ะ
ใช่
ไม่รู้จะอธิบายยังไงดี <laughs> แอบชอบรุ่นเนี้ย <laughs> เออ